สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พามาที่ตลาดสามชุกนะครับเป็นตลาดร้อยปีนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหล เข้ามากันอย่างเยอะเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์พลาดไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะขนมของกินนะครับราคาถูกนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลจะพาเข้าไปเดินเล่นกันด้านในเลยนะครับไป นี่นะครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับทางพานิชแนลก็จะหาของอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตลาดสามชุกตลาด ร้อยปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เจดาขนมไข่เนยสดนะครับตลาดดังร้อยปีสามชุกซอย3นะครับชิ้นละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ เจดาขนมไข่เนยสดนะครับ
ชิมได้เลยนะคะ
โอ้โห นะครับก็ชุดละ100ใช่ไหมกี่ชิ้นนะครับ5ชิ้นนะครับมาดูนะครับ อันนี้เป็นลูก เจดาเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นลูกนะครับเห็นครับแกทำด้วยความมั่นใจเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ใช้ของดีทุกอย่างเลย
ดูนะครับชิ้นละ20 บาทวันวันหนึ่งกี่ชิ้นนะครับเนี่ย เป็นพันชิ้นเลยนะครับทำแทบไม่ไหวเลยนะครับดูนะครับ วันวันหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับ น้องนิ่มก็อยู่ที่ร้านเจดานะครับน้องนิ่มมีรสชาติอะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะที่ร้านมีทั้งหมด 5 รสชาตินะคะมีกาแฟส้มเนยสดใบเตยแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะอย่างนี้เลย
โอ้นะครับ โอ้ ครับในชุดละ 100 บาทนะครับ
100 บาทอย่างนี้เลยค่ะ
ก็สั่งไปขายได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับที่ร้านเจดาขนมไข่เนยสดเจ้าดังตลาดร้อยปีสามชุกซอย3นะครับ ตรงนี้ก็เป็น
3413 กรุงเทพมหานคร
อีกร้านหนึ่งครับ
จะไปขยับรถด้วยค่ะรถด้านในออกไม่ได้นะคะที่จอดอยู่หน้าอำเภอนะคะ
เจดาลูกเต๋าย่างนะครับ ที่ตลาดสามชุกนะครับเนี่ยนะครับทำใหม่ๆสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นขนมลูกเต๋านะครับมีทั้งเผือกทั้งแห้วนะครับ
ฉีดได้ดูได้จ้า
ขายกล่องเท่าไหร่อะครับ
กล่องเดียว40ค่ะ
โอ้40 บาทใช่ไหม
3 กล่อง100ค่ะ
มีกี่หน้าครับ มีกี่รสครับ
ตอนนี้เหลือ2ค่ะเหลือมะพร้าวกับถั่วค่ะ
อ๋อนะครับ อ๋อ
เป็น3 กล่อง
โอ้
100เนาะ
น่าทานมากเลยนะครับ
เกิดกันได้
เป็น100นะ3 กล่อง
จ้า
แล้วก็
เนี่ยนะครับมาต่อคิวซื้อกันเลยนะครับ เจดาลูกเต๋าย่างนมสดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับสาลี่แม่กิมเลี้ยงครับ
ขายได้ชิมได้นะลูกค้าก่อน
ครับ มีกี่หน้าครับ
โอ้มีประมาณเป็น10หน้า
โอ้โหนะครับกล่องละเท่าไหร่อะครับ
กล่องละ20 3กล่อง50 6กล่อง100ค่ะ
เขาก็ขนมสาลี่ชุดละ50 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วทอดใช่ไหมครับ เท่าไหร่อะครับ โอ้นะครับ ก็โอ้นี่แหละ นี่นะครับก็ทอดใหม่ๆเลยนะครับ สวัสดีครับโอ้โหเนี่ยนะครับเป็นถั่ว ทอด ใหม่สดทุกวันนะครับเนี่ยนะครับร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม พลาดไม่ได้เลยนะครับที่ตลาดสามชุกนะครับ ก็นะครับ สาลี่แม่กิมเลี้ยงนะครับ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
สองตลาดร้อยปีค่ะหนึ่งร้อนทุกวันนะคะลูกค้า
โอ้นะครับเปิดทุกวันเลยอ๋อทุกวันเลยนะครับที่
ค่ะตลาดสามชุกร้อยปีนะคะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นร้าน หมูทอดแดดเดียวนะครับร้านเจ๊จุกนะครับ
ไปเอาแล้วค่ะประมาณไม่เกิน5 นาที
หอมๆเลยนะครับท่านผู้ชมหมูทอดเจ๊จุกนะครับเนี่ยนะครับ ของแท้แน่นอนที่ตลาดสามชุกนะครับ
อันนี้
นี่นะครับ
เดี๋ยวรอเนื้อก่อนได้
หมูทอดเจ๊จุกหมูแดดเดียวนะครับขีดละ50 บาทนะครับ
หมูไปทอดแป๊บนึงนะ
เจ๊จุกเขาก็มีให้ชิมนะครับเนี่ยนะครับ มาอัปเดตนะครับที่ร้านหมูแดดเดียวเจ๊จุกนะครับ พานิชแนลก็เคยมาถ่าย2 ปีที่แล้วแล้วนะครับโอ้โหน่าทานมากเลยนะครับ นี่นะครับมีราคาบอกชัดเจนเลยนะครับ
พี่ข้าวเหนียวไหม
โอ้
น้องบอสหยิบน้ำบัตรให้แม่ค่ะมาปึกหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นร้านโกลัดปลาสลิดแดดเดียวของฝากสามชุกนะครับเป็นสินค้าโอท็อปด้วยใช่ไหมครับ โอ้โหดูนะครับขายยังไงบ้างครับ กิโลละ160 บาทใช่ไหมครับเนี่ยนะครับมีหลายๆไซส์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิโลละ180 บาทไซส์ใหญ่หน่อยใช่ไหมครับ โอ้อันนี้ครับ หอมมากเลยนะครับเป็นปลาสลิดแดดเดียวเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ไอปลาม้าหายากนะครับปลาม้าโลละ200นะครับเนี่ยนะครับดูนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะของเขาก็ร้องเสียงม้าได้นะครับเนี่ยนะครับ ผมเคยไปฟังที่บึงบรเพชรนะครับมีเสียง คล้ายๆกับม้าร้องนะครับ นะครับก็ ท่าน ผู้ชมที่มาเที่ยวตลาดสามชุกนะครับก็มาได้เลยนะครับ ก็เปิดทุกวันใช่ไหมครับนะครับ
ร้านโกลัดปลาแดดเดียว
อันนี้ครับนี่ก็เป็นร้านโกลัดนะครับปลาแดดเดียวนะครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะถ้าแวะมาตลาดร้อยปีนะคะ ที่สามชุกสุพรรณบุรีก็แวะมาอุดหนุนปลาสลิดที่ร้านได้นะคะ
โอ้โหนะครับก็อย่าลืมนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นอีกร้านนึงครับเป็นลูกชิ้นบิ๊กบอลนะครับ นี่ครับพี่อิสลา ลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นหมูนะครับของฝากจากสามชุกนะครับ ตรงนี้เราก็มาเจอกับพี่รัตนะครับสวัสดีครับพี่รัต
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ลูกชิ้นเขาบอกลูกชิ้นยักษ์บิ๊กบอลเลยนะครับ
ของเราอิสลาลูกชิ้นบิ๊กบอลค่ะ นี่คือเป็นร้านเรานะคะชื่อร้านอิสลาลูกชิ้นบิ๊กบอลนะคะ
นะครับก็เป็นร้านอิสลาลูกชิ้นบิ๊กบอลนะครับนะครับพี่รัตไปเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อะครับ
อันนี้น้ำหนัก1 กิโลอะค่ะ
โห 1 กิโลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ เราจะมีอยู่3ขนาดให้เลือกนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นลูกกลางไซส์กลางนี้ลูกเล็ก อันนี้คือเป็นลูกบิ๊กนะคะ ลูกที่ถืออยู่คือเป็นลูกบิ๊กแล้วก็จะมีเป็น N นะคะ
นะครับ
N จะเป็นนะคะ จะมีไซส์เดียวอะค่ะ
นะครับ
ที่เหลือไปร้านแล้ว
ปิ้งลูกชิ้นยักษ์ แบบบิ๊กๆเลยนะครับน้ำหนัก1 กิโลนะครับก็ ลูกละ150นะครับเนี่ยนะครับ แล้วในร้านเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะครับ เป็นสูตรโบราณโบราณนะครับ นะครับมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะครับโอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ก็มีทั้งเอ็นหมูนะครับแล้วก็มีหมูนะครับ โอ้โหสดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้มร้อนๆเลยใช่ไหมฮะโอ้โห ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ1 กิโลนะครับนี่นะครับโอ้โห ที่ร้านอิสลานะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับลูกชิ้นบิ๊กบอลอิสลา โอ้ ลูกใหญ่อันนี้ไม้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ไม้ละ20ค่ะ
ไม้ละ20อันนี้ไม้ละ150ใช่ไหมครับ เห็นบอกว่าน้ำหนัก1 กิโลใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม พลาดไม่ได้เลยนะครับน้ำจิ้มก็เป็นสูตรพิเศษของเขานะครับ นะครับก็พี่รัฐก็เป็น น้องสาวของพี่อิสลานะครับร้านเปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เปิดนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ เปิดทุกวัน
โอ้นะครับก็มาเจอ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอะค่ะ
กันได้นะครับ
ค่ะ
ที่ตลาด
ค่ะ
สามชุกนะครับลูกชิ้นบิ๊กบอลนะครับสวัสดีครับพี่รัฐ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็น อีกร้านนะครับเป็นลูกชิ้นยักษ์นะครับ โอ้
จะเป็นหนึบๆเหมือนกัน
นี่จะลองมาเทียบกับมือกับพานิชแนลนะครับโอ้โหดูนะครับลูกหนึ่งเต็มมือเลยนะครับโอ้โหท่านผู้ชม นะครับก็มีที่นี่ ที่เดียวนะครับที่ตลาดสามชุกนะครับ
มาละ40 บาท
นี่ครับก็เป็นเจ้าแรกของตลาด สามชุกเลยนะครับลูกชิ้นยักษ์นะครับ ก็ พลาดไม่ได้เลยนะครับขายทุกวัน โอ้ทุกวันเลยนะครับก็มาเช้าๆก็ถึงเย็นเลยใช่ไหมครับ
8 โมงถึง5
น่าสนุกมากเลยนะครับนี่ครับ
โมงเย็น ของเราทำ
นะครับมายืนรอกันเลยนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยครับน้ำจิ้มของเขานะครับ โอ้นะครับน้ำจิ้มเขาเป็นสูตรพิเศษเลยใช่ไหมครับ นะครับที่ตลาดสามชุกนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับจะมีสองรสชาติใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดใช่ไหมครับ โอ้โหนะครับ
อันนี้จะเป็นแบบสดที่หนูให้
ด้านบนนี่ก็ไม้ละ100ใช่ไหมครับถัดลงมาก็เป็น อันนี้ ไม้เล็กนี่ก็100ใช่ไหมครับเนี่ยโอ้นะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับก็ถัดไปอันนี้ไม้ละ40 บาทด้านบนนี่ก็ไม้ละ20ใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบเนื้อด้วยใช่ไหมครับอ๋อดูนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ท่านผู้ชมที่จะมาเลือกซื้อนะครับ พี่เขาก็จะปิ้งให้ร้อนๆเลยนะครับ ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็น้ำจิ้ม หวานนะครับก็รสชาติโอ้โหแจ๋วมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับมีสาลี่ทิพย์นะครับสาลี่สุพรรณ พิมพ์ลาลายนะครับเนี่ยครับทำใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าอะไรครับผม
เป็นสาลี่ใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ
เท่าไหร่ครับขายยังไงครับ
เป็นชิ้นกล่องละ20ค่ะพี่ที่ตัดแล้วนะ มีหลายรสชาติให้เลือกค่ะ
นี่นะครับก็กล่องละ20เท่านั้นเองนะครับมีรสกาแฟ ชาไทยมีเผือกนะครับมีใบเตยนมเย็นวานิลานะครับ กล่องละ20เท่านั้นเองนะครับนี่นะครับ พี่เขาทำแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับที่ตลาดสามชุกนะครับโอ้โหของกินอย่างเยอะนะครับ
20อันนี้พี่ตัดชุดละ100ไว้ค่ะ
นี่นะครับโอ้
ได้5 วัน
หอมๆเลยนะครับ
แต่ถ้าสุกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลองชิมดูค่ะ
ทำใหม่สดทุกวันนะครับ
อันนี้สีธรรมชาติ
เป็นสาลี่พิมพิลา
อันนี้เราอบเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ลายนะครับ
ก็จะไม่ค่อยเสีย
โอ้โห
อยู่ได้ประมาณ5วันใช้เย็น
นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านน้ำพริกแม่จิ๋มนะครับเป็น สินค้าโอท็อปนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำพริกแมงดานะครับอันนี้ก็เป็นน้ำพริกนรกปลานะครับ หอมมากเลยนะครับ โอ้ ขายขีดเท่าไหร่ครับ
ปลาสลิดกระปุกละ100ขีดครึ่งค่ะ
โปนะครับเนี่ยนะครับก็
ตัวนี้เป็นเนื้อปลาไม่มีก้างนะจ๊ะ
โอ้ตรงนี้ก็เป็นปลาสลิดผัดพริกนะครับ ถัดไปก็เป็นปลาดุกผัดพริกนะครับโอ้โห
ค่ะชิมได้นะคะ
นี่นะครับ ตรงนี้ทางร้าน เขาก็มีหน่อไม้ต้ม ใบย่านางนะครับโอ้โห อ่อนๆเลยนะครับจิ้มกับน้ำพริกโอ้โหสุดยอดนะครับ ที่ตลาดสามชุกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านนึงครับกล้วยปิ้งหินร้อนนะครับโอ้โหดูนะครับ นี่ครับ มี หลายหน้าเลยนะครับโอวัลตินลาวามะพร้าวเผือกต้นตำรับมะพร้าวอ่อนฝอยทองมะพร้าวนะครับโอ้โหนะครับ ขายถ้วยเท่าไหร่อะครับ35 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหดูนะครับ
เขาเป็น
นี่นะครับ
มะพร้าวอย่างเดียวนะ
น้องเขาก็จะทำให้เห็นเลยนะครับ กล่องละ35 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่
ก็จะมีกล้วยใช่ไหมครับ อันนี้จะทำเป็นหน้าอะไรอะครับ
มีกล้วยแล้วก็ เป็นมะพร้าวอ่อนครับ
อ๋อหน้ามะพร้าวอ่อนนะครับ ก็เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดร้านนี้เปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับโอ้นะครับ
จะมีร้านด้านนอกอีกร้าน
มาเลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยครับกล้วยปิ้งหินร้อนนะครับโอ้โห
เตาหินนะครับไม่ได้เตาถ่าน
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็กล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อน
ใช่ครับ
ในราคา35 บาทฝากด้วยนะครับที่ร้านกล้วยปิ้งหินร้อนนะครับนะครับ
35
ตรงนี้เราก็มาอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านบะจ่างนะครับมีรสชาติอะไรมั่งนะครับ
มีไส้รวมอะค่ะไส้เค็มอะค่ะ
โอ้ ดูนะครับนี่นะครับมีไส้รวมไส้เค็มเลยนะครับ ในราคาเท่าไหร่นะครับ
มาสามลูก
อ๋อ35 บาท3ลูกร้อยนะครับโอ้พลาดไม่ได้เลยนะครับที่ตลาดสามชุกนะครับ โอ้น่าทานมากเลยนะครับ นะครับร้านเขาจะอยู่ตรงซอย2เลยนะครับก็
หัวมุมซอยสองเลยนะคะ
บะจ่างนะครับสูตรโบราณนะครับ35 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับในช่วงสุดท้ายนี่นะครับพานิชแนลขอฝาก เอาไว้ด้วยนะครับที่ตลาดสามชุก100 ปีนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์อย่างนี้มาเดินเล่นกันแบบโอ้โหของขายยังเยอะ และเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าถึง5 โมงเย็นนะครับโอ้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ